ดังนั้นไม่มีเวทมนต์ใดอาจกระทบยาโคบไม่มีของขลังใดอาจทำร้ายอิสราเอล พี่น้องข้าพเจ้าเคยสงสัยนะว่าคริสเตียนเนี่ยสามารถที่จะเจอคำสาปแช่งหรือเวลาคนที่แบบ คนไทยใช่ไหมคะชอบทำคุณไสยปลุกเสกของทำเสน่ห์ยาแฝดหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบหลายคนเนี่ย มันมีตะปูออกมาจากปากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะข้าพเจ้าเคยสงสัยว่าคริสเตียนจะโดนสิ่งเหล่านี้ได้ไหมและนี่คือเป็นคำตอบที่พระเจ้าให้นะว่าแท้จริงแล้วคริสเตียนที่ไม่ได้เปิดช่องว่างให้กับมารซาตานไม่มีช่องว่างความบาปในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าแล้วเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยคนเหล่านี้ไม่สามารถนะคะที่จะถูกเวทมนต์คาถาหรืออะไรได้นะคะมันจะไม่มีของขลังไม่มีอำนาจใดที่จะทำร้ายคนเหล่านี้ได้นะคะนี่คือความจริงนะคะเหมือนอาจารย์เปาโลเนี่ยถูกงูพิษกัด พิษนั้นไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลยเพราะว่าท่านมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าและไม่เปิดช่องให้ความบาปเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งคริสเตียนอาจจะยังคงโดนของนะคะหรือบางคนก็ยังมีผีเข้าอยู่นะคะเพราะว่าชีวิตของเขายังไม่ได้มาถึงจุดที่ติดสนิทกับพระเจ้าเขาอาจจะเป็นคริสเตียนใหม่หรือไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้านะคะหลายครั้งเราจะเห็นคริสเตียนที่มีความเชื่อมาก คนที่ใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้านะคะแม้กระทั่งเชื้อโรคโควิดอะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะแตะต้องตัวพวกเขาได้เลยนะคะพวกเขาไม่เป็นโควิดแล้วก็มีการทดสอบนะว่าเมื่อพวกเขาแตะต้องเชื้อโรคเชื้อโรคทำอะไรเขาไม่ได้เลยเหมือนกับอาจารย์เปาโลที่พิษของงูไม่สามารถทำอะไรท่านได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเวทมนต์คาถาใดๆจะไม่สามารถที่จะเข้ามากระทบเราได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยนะข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ ก่อนรู้จักพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่กลัวแบบการถูกทำของใส่มากนะเพราะว่ามันอันตรายและเราไม่รู้ตัวเราเป็นผู้ถูกกระทำนะคะแต่พระคำตอนนี้ทำให้ข้าพเจ้าอุ่นใจนะคะแล้วหลายครั้ง ที่มันอาจจะมีคนที่ทำของใส่เรานะแต่พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นแล้วเราก็สามารถแก้ไขได้นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตที่มีพระเจ้าแล้วติดสนิทกับพระเจ้านั้นนะคะเป็นชีวิตที่ปลอดภัยไม่มีใครที่จะสามารถสาปแช่งเราได้นะคะเหมือนที่ บาลาอัมถูกจ้างให้ไปสาปแช่งคนอิสราเอลแต่บาลาอัมบอกว่า ข้าพเจ้าจะสาปแช่งคนอิสราเอลคนที่พระเจ้าอวยพรได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเราเป็นชนชาติที่พระเจ้าอวยพรเพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าอวยพรเรามันไม่สามารถจะมีคำสาปแช่งใดที่เข้ามาตกกระทบชีวิตของเราได้นอกจากเราเปิดแล้วก็ยอมรับมันนะแต่ถ้าพี่น้องปฏิเสธคำสาปแช่งทั้งหลายที่มาจากบรรพบุรุษหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของเราได้นะเพราะว่าชนชาติที่พระเจ้าอวยพรแล้วจะไม่มีใครถอนพระพรออกได้ชนชาติที่พระเจ้าอวยพรแล้วจะไม่มีใครมาสาปแช่งได้นะเพราะฉะนั้นเราที่เป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นชนชาติที่ได้รับมรดกเราเป็นชนชาติที่พระเจ้าอวยพรให้รุ่งเรืองนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์แล้วไม่เปิดช่องในความคิดความคิดที่น้อยใจความคิดที่โกรธหรือความคิดอะไรที่มันเป็นด้านลบนะคะไม่เปิดช่องให้ความคิดเหล่านั้นแล้วก็การกระทำของเราก็ไม่เปิดช่องนะคะเพื่อสิ่งเลวร้ายรอบนอกจะไม่สามารถเข้ามากระทบหรือขโมยพระพรของเราได้นะคะให้เรารักษาชีวิตบริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ